สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ห้าร้อยหกสิบกันแล้วนะครับพี่ๆ ก็ถ้าหากท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจดูแลสนใจอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดที่ผมได้ขึ้นไว้ให้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับว่าอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมซึ่งนะครับก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้เรียงไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ยี่สิบหกตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับผมจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับผมมาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรนะครับมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากจะเช่านะครับผมพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน อี พี ไหนนะครับผมหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมก่อนจะสั่งเช่าบูชาก็ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับผมซูมกล้องเข้าไปนะครับแล้วก็จะเริ่มนะครับผมกันที่รายการที่หนึ่งใน อี พี นี้กันเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขหนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมเปิดมาด้วยนะครับผมเป็นพระนะครับเอ่อสมเด็จเกศชัยโยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับขออภัยด้วยนะครับผมนี้นะครับ สมเด็จเกศชัยโยนะครับผมพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่หนึ่งนะครับผมองค์นี้นะครับผมเนี่ยนะครับดูผิวกันได้นะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมลงกล้องนะครับให้นะครับพี่ๆได้ดูได้ชมกันสักครู่นะครับผมสำหรับนะครับพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมรายการหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้เลยนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆ พระทุกองค์นะครับผมท่านใดเช่าไปแล้วนะครับผมจะได้รับตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมวันนี้ผมเน้นย้ำให้ตลอดในทุกๆ อี พี เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้เป็นองค์แรกนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมเอาหกร้อยห้าสิบนะครับ สำหรับพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับพี่ๆรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหกร้อยห้าสิบนะครับจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถัดมานะครับผมเป็นรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเป็นรายการที่ สองนะครับผมสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับนี่นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการหมายเลขสองนี้นะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับหลวงพ่อเงินนะครับห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมผิวกันดูได้นะครับผมเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่ๆรายการที่สองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ เป็นใต้ฐานนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคา ห้าร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขสามนะครับอันนี้เป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับผมพระครูกรุณานะครับผม นี่นะครับ พระครูกรุณาวินารีนะครับผม หรือว่าหลวงปู่เผือกนั่นเองนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับรูปหล่อนะครับผมหลวงปู่เผือกนะครับวัดกิ่งแก้วนะครับพี่ๆนี่นะครับเปิดให้ในราคาสี่ร้อยนะครับผมรายการนี้เลยนะครับ สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผมนี่เป็นใต้ฐานนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับผมหลวงปู่เผือกนะครับผมหมายเลขที่สามนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่สี่นะครับพี่ๆอันนี้เป็น เออเหมือนจะเป็นลูกสะกดนะครับหรือว่าเป็นตะกรุดนี่ผมไม่แน่ใจนะครับพี่แต่ผมได้มาอยู่ในเลี่ยมสามห่วงแบบนี้นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบนะครับ สำหรับรายการที่สี่นะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการที่สี่นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นพระร่วงนะครับพี่ๆรายการหมายเลขห้านะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับองค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระร่วงหลังรางปืนนะครับพี่ๆรายการที่ห้านี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับห้าร้อยบาทนะครับผม ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับขออนุญาตขยับกล้องเข้ามานะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถ้าหากว่าท่านใดนะครับ ดูไม่ชัดอย่างไรก็สามารถสอบถามนะครับผมเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับพี่ๆทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโออย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ผมเน้นย้ำให้ตลอดในทุกๆ อี พี เลยนะครับผม เช่ารายการไหนไปนะครับผมก็จะได้รับพระรายการนั้นเลยนะครับ นี่นะครับเป็นพระร่วงหลังลังปืนนะครับผมรายการนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับผมมีเลี่ยมจับขอบด้วยนะครับพี่ๆรายการที่ห้านี้นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่หกนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเหนือดวงนะครับผมเหนือดวงนะครับหลวงปู่ศิลานะครับพี่ๆเหนือดวงหนึ่งนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการหมายเลขที่หกนี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมเอาห้าร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับ เหรียญเหนือดวงหนึ่งนะครับพี่ๆอันนี้เป็นเนื้อรมดำนะครับ นี่นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่นะครับส่วนส่งแก้แปะนะครับผมอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่ๆสำหรับหลวงปู่ศิลานะครับปีสองห้าหกสองนะครับ เป็นเนื้อรมดำนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมหมายนี้หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หกนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่เจ็ดนะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านนะครับพี่ๆองค์นี้เลยนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับผมผมมีได้มาพร้อมกันนะครับจะเป็นเนื้อ ออกคนละสีกันนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูทั้งสององค์นะครับสำหรับชุดนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคาคู่นี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับพี่รายการที่เจ็ดนะครับ ขออนุญาตนะครับผมลงกล้องนะครับผมให้ดูนะครับผมกันแบบใกล้ๆนะครับ ปู่ทวดวัดช้างให้นะครับพี่เนื้อว่านนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม นี่เป็นรายการที่ เจ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมที่ผมได้เปิดให้พร้อมกันนะครับผมก็คือแบ่งปันให้คู่กันเลยนะครับพี่ ห้าร้อยบาทนี้นะครับผมก็จะได้รับทั้งสององค์เลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม สภาพผิวองค์พระนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ รายการนี้นะครับพี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับผมวัดช้างให้นะครับ สององค์ห้าร้อยบาทนะครับผม ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเลยครับผมเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมรายการที่แปดนะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นนะครับผมรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่โต๊ะรายการนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผม สำหรับรูปหล่อลอยองค์นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับพี่ๆ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผม สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับนะครับผมหมายเลขที่ แปดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่เก้านะครับพี่ๆรายการนี้นะครับหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนี่นะครับ หลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับผมเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับผมขี้ตาห้าชายนะครับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมองค์ที่เก้าเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผม สี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับ สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับนะครับผมหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่สิบนะครับอันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงปู่รอดนะครับผมหลวงปู่รอดนะครับผมวัดบางน้ำวนนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงปู่รอดนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูกันได้นะครับพี่ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับพี่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าพิมพ์อะไรนะครับผมรายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ องค์นี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับพระสมเด็จรายการที่ สิบเอ็ดนะครับผมลองดูเนื้อหามวลสารกันดูได้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับผมรายการหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็น พระนะครับผมนี่นะครับ เป็นพระนอนนะครับพี่เนื้อผงนะครับด้านด้านหลังจะเป็นประทับตาวัดใหม่อมตรสนะครับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขสิบสองนะครับขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ สำหรับเป็นพระปางสายญาตินะครับพี่รายการนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับพระปางสายญาตินะครับ หมายเลขที่ สิบสองนะครับผมเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นประทับตาแบบนี้นะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบสามนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับผมรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนี้นะครับผมเป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับ นี่นะครับ ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ ลองดูผิวเหรียญกันดูได้นะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ ผิวสวยมากนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสี่นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมรายการนี้เลยนะครับ เอาสี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระนะครับผมสมเด็จหมายเลขนี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมจับขอบด้านหลังนะครับผมแล้วก็เปิดผิวด้านหน้านะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบห้านะครับพี่ๆรายการนี้นะครับก็จะเป็นปิดตานะครับพิมพ์มหาเสน่ห์นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้เอาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับปิดตามหาเสน่ห์นะครับผมเป็นเนื้อผงเกสรนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆ ด้านหลังนะครับผมนี่นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสิบหกนะครับผมองค์นี้ก็จะเป็นปิดตาปลดหนี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมปลดหนี้หลังยันนะนะครับองค์นี้เอาหกร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับ แต่ท่านใดนะครับผมสนใจพร้อมกันสององค์นะครับผมสามารถพูดคุยราคากันได้นะครับพี่ๆยินดีแบ่งปันให้นะครับขอแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆรูปภาพมีให้ดูให้ชมกันนะครับผมทุกรายการนะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบหกนะครับผมหกร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมรายการที่สิบเจ็ดนี้นะครับผมผมได้มาก็ขออนุญาตเปิดให้พร้อมกันนะครับผมก็จะเป็นเหรียญนะครับเศียรโตนะครับผมแล้วก็เป็นพิมพ์เตารีดนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับสองรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับผมขออนุญาตนะครับลงกล้องให้ดูให้ชมที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมนี่เป็นเตารีดนะครับพี่สององค์นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคาเอาหกร้อยบาทนะครับผมสององค์หกร้อยบาทนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับผม หมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆนี่เป็นองค์แรกนะครับผมในหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ผมได้เปิดแบ่งปันให้คู่กันนะครับอันนี้เป็นเหรียญเสมานะครับผม นี่นะครับ เสมาปู่ทวดนะครับพี่ๆ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมดูกันได้นะครับผมท่านใด ดูแล้วถูกใจหมายเลขไหนนะครับผมหรือว่าสนใจรายการไหนก็สอบถามมากันได้นะครับ สององค์นะครับผมเปิดแบ่งปันให้พร้อมกันนะครับผม นี่นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่สิบแปดนะครับอันนี้จะเป็นสมเด็จเนื้อเปียกทองนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมสมเด็จเนื้อเปียกทองรายการนี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคาสามร้อยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่สิบแปดนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผมสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับผม นะครับ เป็นเนื้อโลหะเปียกทองนะครับผมถือว่ามีน้ำหนักเลยนะครับพี่องค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่สิบเก้านะครับผม รายการที่สิบเก้านี้นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับ ลองดูกันได้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นี่ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าเป็น พระอะไรนะครับพี่ๆหรือว่าท่านใดทราบข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆ ผิวเก่าๆเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับถัดมานะครับผมรายการที่ยี่สิบนะครับอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้เจ้าของเดิมแกบอกว่าเป็นเลี่ยมนาคนะครับพี่อยู่ในเลี่ยมนาคแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมเนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมนี่นะครับเปิดให้ในราคานะครับผมเอา หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับผมพิมพ์เตารีดนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาท จะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นพิมพ์เตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญโชคดีนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับพี่ๆโชคดีนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเปิดให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับ สำหรับเหรียญโชคดีนะครับผมลังหนูนะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆเปิดให้ในราคานะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญโชคดีลังหนูนะครับ ปีสองห้าสามสองนะครับพี่ๆสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่ยี่สิบสองนี้นะครับผมผมได้มาพร้อมกันนะครับผมก็จะเป็นนะครับผม พระปิดตาทั้งสององค์นะครับพี่ๆอันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่นาคนะครับ ส่วนอีกอันก็เป็นหลวงปู่ยิ้มนะครับพี่ๆนี่นะครับสองรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้พร้อมกันนะครับผมในราคาหกร้อยบาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่ปิดตานะครับผมเนื้อเมฆพัดนะครับหลวงปู่นาคกันก่อนนะครับผมวันนี้เป็นองค์แรกนะครับ ในหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผมที่ผมได้เปิดแบ่งปันให้นะครับพี่ๆนี่นะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมเป็นหลวงปู่ยิ้มนะครับพี่ๆปิดตาเนื้อผงหลวงปู่ยิ้มนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสำหรับพระปิดตาแต่ละองค์นะครับ ลงกล้องให้ดูแบบชัดๆแบบนี้เลยนะครับพี่ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ ยี่สิบสาม นะครับอันนี้จะเป็นพระกริ่งนะครับพี่ๆ พระกริ่งที่อยู่ในเลี่ยมจับขอบแบบนี้นะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่ ยี่สิบสาม นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นี่นะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับพระกริ่งเลี่ยมจับขอบรายการนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมองค์นี้เปิดให้ในราคา สี่ร้อย นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สี่ร้อย บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ จะไปเลี่ยมกระเช้านะครับผมจับขอบแบบนี้นะครับผมสำหรับ พระกริ่งปาวเรศนะครับผมรายการที่ ยี่สิบสามนะครับนี่นะครับผมเขย่าแล้วมีเสียงกริ่งด้วยนะครับถัดมานะครับผมรายการที่ ยี่สิบสี่ นะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อมนะครับผมเป็นขอบสตางค์นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมผมนะครับขออนุญาตเปิดให้ในราคา สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นเหรียญขอบสตางค์นะครับผมห่วงเชื่อมนะครับ นี่นะครับผมลองดูกันได้นะครับพี่ๆเปิดให้ในราคานะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการรองสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับก็จะเป็นเหรียญเสมานะครับ เสมานะครับผมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับพี่ๆองค์นี้เปิดให้ในราคานะครับผม เอา สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมสำหรับเหรียญเสมานะครับผมเป็นเนื้อรมดำนะครับพี่ๆ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับผม ถ้าองค์ไหนที่ออกผิวออกสีดำๆนี่ผมจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าแสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับพี่ๆแต่พี่ๆนะครับผมไม่ต้องกังวลนะครับผมสามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไว้ให้นะครับพี่ๆสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับเปิดให้ในราคา สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็น พระหางหมากนะครับผมหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับรายการที่ ยี่สิบหก นะครับองค์นี้เปิดให้ในราคา ห้าร้อย บาทนะครับผมสำหรับ พระคำหมากคำข้าวนะครับผมหรือว่าพระหางหมากนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั่นเองนะครับวัดท่าซุงนะครับผม รายการนี้ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับสำหรับหมายเลขที่ ยี่สิบหก นี้นะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจนะครับผมว่าอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ ไลน์แอดนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ